แรนดอมข้อความค่ะ พลังงานของคุณในวันนี้หรือว่าพลังงานที่จะส่งผลกระทบกับคุณในช่วงนี้คืออะไร Strengthen your gift. Accept disappointment gracefully. Love yourself. Admit your vulnerabilities. Build on solid ground. จากหน้าไพ่ลิสมองว่าพลังงานที่ส่งผลกระทบกับคุณในช่วงนี้ จะเป็นเรื่องของพลังงานของการปลุกตื่นแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่าการเปลี่ยนผ่านพลังงานมัน มัน เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงที่เข้าสู่ราศี เมษที่ผ่านมาเนาะ ตั้งแต่ช่วงดาวเรียงกันเจ็ดดวง คราวที่แล้วเนี่ย เมื่อ เมื่อตอนต้นปี ไม่ ไม่ต้นปีสักเดือนสองเดือนสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วพลังงานเนี้ยมันคือการรีเซ็ตพลังงานโลกครั้งใหม่ บวกกับการที่ เอ่อ แกนแม่เหล็กโลกอ่ะ มันพลิกกลับขั้วเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนเนี้ยพลังงานโลกเนี้ยเป็นพลังงานยุคใหม่แล้ว แล้วพลังงานเนี้ยมันจะส่งผลยังไงกับคุณในช่วงนี้ อืม ก็คือมันจะทำให้ อ่า คนที่เดินทางสายจิตวิญญาณและมีการแบบทำงานกับจิตของตัวเอง ทำงานกับ โลกภายในของตัวเองอ่ะ อ่า พรสวรรค์ต่างๆ หรือว่า ability ต่างๆ หรือที่เขาเรียกว่า spiritual ability อ่ะ มันถูก activate ขึ้นมาและสามารถที่จะแบบ เอาไปใช้ได้อย่างเข้มแข็งมากขึ้น อันนี้นะ แล้วก็พลังงานเนี้ยจะส่งผล อันนี้ อันนี้คือส่งผลในโลกภายในก่อนว่า เออ มันจะทำให้แบบ เออ การเรามีความตื่นรู้ เรามีสติตัวรู้เราตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีการใคร่ครวญพิจารณามากขึ้น บางคนอาจจะมีสัมผัสพิเศษ ญาณพิเศษ อ่า เช่น การมองเห็นในสิ่งที่ตาเนื้อมองไม่เห็น การมองเห็นในมิติที่ละเอียดอ่อน หรือมิติที่สูงขึ้น หรือมิติที่ต่ำกว่าอะไรแบบเนี้ย อ่า แต่ว่าสำหรับโลกภายนอกคือมันอาจจะมีพลังงานที่มากระทบให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า หลายๆอย่างมันไม่เป็นไป มันไม่เป็นไปตามใจฉันเลย ทำไมมันช่างหงุดหงิดขนาดนี้ ทำไมเราถึง เจอแต่เรื่องที่ทำให้หงุดหงิดนั่นเป็นเพราะอะไร เพราะแบบตัวรู้คุณตื่นขึ้น คุณอยู่ในมิติที่เหนือขึ้นแล้ว หมายถึงจิตของคุณอยู่ในมิติที่เหนือขึ้นน่ะ แต่ในโลกกายภาพอ่ะ บางคน หรือหลายๆคนนะที่เขาแบบไม่ได้ไม่ได้ตื่นกับคุณอะโดยเฉพาะมุมมองคุณเปลี่ยนไปแล้วอะคุณก็จะรู้สึกเหมือนกับคุณเห็นความจริงในสิ่งลวงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่ยังอยู่ในมายาคนที่ยังอยู่ในแมทริกซ์อะไรแบบเนี้ยที่เขาแบบยังใช้ชีวิตเป็นรูปแบบพฤติกรรมซ้ำๆของเขาอะมันจะจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าทำไมเขาไม่เห็นเหมือนฉันทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ทำไมเขาไม่เป็นแบบนั้นมันจะช่วยให้เขาพ้นทุกข์มากกว่านะถ้าเขาทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ใดๆคือคุณอย่าลืมว่าแต่ละคนมีช่วงเวลาที่จะเติบโตช่วงเวลาที่จะเบ่งบานต่างกันคุณเติบโตตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องผลิบานเหมือนคุณอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วไพ่ก็เลยบอกว่าให้คุณแบบเอออย่าเพิ่งไปสนใจคนอื่นเยอะแยะเลยว่าอะไรใครจะทำยังไงแล้วมันหงุดหงิดงุนง่านแค่ไหนกลับมาโฟกัสที่ตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมาเยียวยาตัวเองเพราะว่าคุณยังต้องอยู่กับกับคนแบบนั้นกับคนพวกนั้นที่เขายังยังตื่นไม่ทันคุณอะเออไปเรื่อยๆยังไงคุณก็ยังหนีพวกเขาไม่ได้เพราะว่าเรายังอยู่ด้วยกันบนโลกนี้ในมิติที่สามเนี้ยถึงคุณจะตื่นรู้ในระดับหนึ่งแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะหนีจากพวกเขาไปได้ <laughs> อันนี้เป็นความจริงที่ต้องยอมรับและก็ยอมรับด้วยว่าเออสถานการณ์บางอย่างหรือพลังงานพลังงานน่ะจะนำพามาซึ่งการกระทุ้งบางอย่างในตัวคุณซึ่งแน่นอนว่าพลังงานเนี้ยที่เรียกให้เราปลุกตื่นเนี่ยมันจะต้องไปกระทุ้งถึงเรื่องที่เปราะบางในจิตใจคุณเรื่องปมบาดแผลบางอย่างเพื่อให้คุณแบบได้ได้พิจารณามันอีกรอบนึงได้ทำความเข้าใจได้ทำความรู้จักได้มีการเรียนรู้และเติบโตจากมันได้เพื่ออะไรเพื่อเยียวยามันเพื่อเยียวยามันเพราะฉะนั้นแล้วอะสิ่งแรกที่จะทำให้เราเยียวยาตัวเองได้คือหนึ่งคือการยอมรับก่อนว่าเอ้ยเราอ่อนแอเรามีปัญหาเราเอ่อมีสิ่งนี้อยู่ในตัวสิ่งที่สร้างความเปราะบางสิ่งที่สร้างความไม่สบายอกไม่สบายใจสิ่งที่เราพยายามจะปิดบังไว้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่อยากไปแตะมันอะพลังงานพวกนี้จะทำให้คุณต้องหันกลับไปมองมันอย่างชัดเจนอีกครั้งเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจเยียวยามันแล้วคุณก็จะเติบโตได้บทเรียน อินไซต์บางอย่างจากมันซึ่งอย่าปฏิเสธตัวเองที่อย่าปฏิเสธสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกไม่สบายใจเพราะว่าคุณจะได้เรียนรู้จากมันและทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้จะทำให้คุณสามารถที่จะสร้างรากฐานทางจิตวิญญาณรากฐาน consciousness ที่มั่นคงขึ้นที่แข็งแกร่งขึ้นและก็จะทำให้คุณมีความแน่วแน่มั่นคงในเส้นทางการเดินทางในโลกภายในของคุณไม่หวั่นไหวอะไรง่ายๆค่ะประมาณนี้ขอส่งพลังงานความรักสติให้กับคุณทุกคนขอให้ความรักนำทาง